สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาจำลองการจัดทีมคุกกี้ตัวใหม่กัน patch หน้าเนี่ยมีมาถึง 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น Super Epic ชื่อว่า Shining Glitter นี่เลย และอีกหนึ่งตัวจะเป็นตัว Epic ชื่อว่า Rockstar นะครับ หรือว่าหลายคนเรียกว่านักกีตาร์บางคนเรียกว่าพี่เสกก็ว่ากันไป <laughs> ไปจำลองการจัดทีมกันดีกว่า โดยผมจะอิงจาก meta หลักใน patch ปัจจุบันนะครับ ทีมไหนฮิตเราจะมาลองคาดการณ์กันว่าทรงจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวขอหาตัวแทนแป๊บหนึ่ง นี่เลยเดี๋ยวเราเอาเอสเปรสโซ่เป็นตัวแทนเจ้า Super Epic ตัวใหม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ย meta ที่ฮิตที่สุดผมมองว่าเป็นทีมนี้นะสตาร์ดัสแสงจันทร์แล้วก็เป็นมังกรป้าโฮลี่นะครับ ก็จากที่อ่าน skill มาคร่าวๆเนี่ยไอ้เจ้า Shining Glitter นะครับ มันจะมีการร้องเพลงแล้วก็ทำความเสียหาย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเล่นกับค่าของอัตราการ critical นะครับ ถ้าเกิดว่ามันตี cri ปุ๊บ ฝั่งนู้นเหมือนว่าจะโดนเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายก็คือตีแบบเหมือนจะเป็นเข้าถึงเนื้อเน้นๆ เรียกง่ายๆว่าเจ็บหนักกว่าเดิม และถ้าเกิดว่ามัน cri นะครับ ทีมเราจะได้รับ buff ลดความเสียหาย critical ด้วย โอ้โห โคตรเจ๋งอะ่ะ คือเอาง่ายๆถ้า cri เนี่ยฝั่งนู้นเจ็บหนักมากขึ้น ฝั่งเราอึดมากขึ้น ง่ายๆเลย ดังนั้นจับไปลองใส่กัน ถ้าเป็นทีมเนี้ย ตัวที่น่าจะยังอยู่ก็คงจะเป็นมังกร เพราะว่ามันยังสดใหม่ แล้วก็ combo กับ Snap ได้ดีนะครับ อ่ะ สมมุติว่าไปแทนแสงจันทร์ก็เป็นไปได้ เพราะลองมองดีๆ เจ้า Stardust นะครับ มันมีการเล่นกับอัตราการ critical เช่นเดียวกัน และตัวนี้ก็ cri cri คู่ก็ช่วยกันทำ combo ไป เขาท่าว่ะ แล้วทีมก็จะอึดมากขึ้นนะครับ คุณลองมองดูนะ ป้า sup ทั้งทีม Snapdragon sup ทั้งทีมเหมือนกัน แล้วก็มีมังกร combo กันอึดมากขึ้น และอีตัวเนี้ยเมื่อตี cri ทำให้เราอึดมากกว่าเดิม โอ้โห มันจะขนาดไหนวะ ดึงเกมจัดถูกไหมครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง เช่นเดียวกัน หรืออีกกรณีนะครับ เบียดไปเลยสตาร์ดัสเนี่ยมันมี cri แล้วมีสาย cri แล้วเราออกไปยังคงเล่นกับแสงจันทร์อยู่ แสงจันทร์ยังไม่ร่วงจากบัลลังก์นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะแสงจันทร์มันก็ยังแบบโห smooth อยู่ได้ทั้งรุกทั้งรับ แล้วก็อเนกประสงค์สุดๆนะครับ ถ้ามันตก meta ไปหลายคนน่าจะร้องไห้นะ <laughs> บางคนเพิ่งเปิดได้อะถูกไหมถ้ามาในทรงนี้ก็จะ เปิดไฟไปป้าซับเปิดไฟ แล้วก็มีหลับไหลหลบหนีนะครับ แล้วก็นี่อันนี้ก็ดึงเกมได้เพราะว่า Snap เนี่ยมันซับป้าซับอีนี่ซับ แล้วแสงจันทร์เองก็มีการฮิลตัวเอง เราลืมนึกไปแล้วก็มีการหนีจังหวะที่จะโดน damage ได้ในบางครั้งนะครับ โอ้โห patch หน้าอารมณ์นะถ้าผมคิดอะจะคล้ายๆกับฟีนองเซียคล้ายๆกับฟีนองเซีย ถูกไหมครับ เป็นไปได้ ส่วนตัวแท้งเนี่ยมันสลับได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บางคนไม่มีมังกรอาจจะยังไปยึดอยู่ที่แคปไซซินก็มีโอกาสแคปไซซินผมว่าก็ยังพอเล่นได้อยู่ ถ้าเกิดไม่มีมังกรนะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังคงเป็นมังกรใส่ไปแบบนี้ เนี่ยโอกาสสูงอยู่ถัดมา จะเป็นในรูปแบบของทีม meta ที่ฮิตอีกหนึ่งทีมนะเวลานี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง เพียววนิลา มันจะเป็น2แท้ง2ฮิวมังกรนะครับแบบนี้เลยทรงนี้จะฮิตมากเพราะว่ามันทำ combo กับธาตุไฟแล้วก็มังกรนะครับแคปไซซินดากอนถ้า combo นี้โดนแปลงไปหรือว่าเปลี่ยนไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าตัวที่จะตกจาก meta ในทีมนี้นะครับอาจจะต้องเป็นแคปไซซินว่ะ เพราะว่ามัน ดูจะบทบาทน้อยนะถ้าเกิดวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับป้าเนี่ย sup ยังไงก็สำคัญกว่าเอาออกไปแล้วก็เอาเจ้า Shining Glitter ของเราใส่เข้าไปนะครับ พอใส่ไปปุ๊บ มันก็จะเน้นโอ้โหดึงเกมโคตรๆเลยว่ะ <laughs> patch หน้าตีกันแบบนู่นน่ะยัน15วิสุดท้ายแน่เลยนี่ตีไปพ่นไฟแต่ว่า damage ตัวนี้ต้องได้ด้วยนะอันนี้ก็ร้องเพลง critical ไปเรื่อยถ้าตีไปแล้วก็มังกรเนี่ยเหมือนจะไม่สนความเสียหายด้วยเหมือนกันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะทำ combo ร่วมกัน2ตัวนะครับแล้วก็อึดมากขึ้นมีเพียวคอยฮิวโอ้ยเกินปุยมุยตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ผมมองว่า มีโอกาสดูจากตำแหน่ง แล้วถัดมาจะเป็นทีมสไตล์ทีมตีไวนู่นนี่นั่นนะครับ ทีมตีไวเนี่ยตามตรงผมมองว่าน่าจะ มีตัวลงได้ยากนะครับตัวลงได้ยากในที่นี้คือแบบตำแหน่งที่มันจะมาแทนเนี่ยโอกาสน้อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะ fix ตำแหน่งต่อตำแหน่งที่แบบเฉพาะอยู่แล้วนะครับสมมติเป็นแบบนี้ ไปใส่แทนแสงจันทร์เหรอหรือว่าไปใส่แทนอะไรผมว่าน่าจะยากมาก และถ้าไม่มีตัวฮิวนะครับไม่มี Snap Dragon ไม่มีหลายทีมตีไวเนี่ยโอ้โห patch หน้าน่าจะหายสาบสูญมากกว่าเดิมเพราะว่า อีตัว ตัว Shining Glitter เนี่ยมันก็ sup ด้วยอย่างที่บอก แล้วก็มี Snap ดังนั้นทีมตีไวผมไม่ขอแทนแล้วกัน โอกาสเป็นไปได้ต่ำมากๆ <laughs> อ่ะกลับมาที่ทีมเดิมก่อน อาจจะมาในรูปแบบของ1แทงบ้าง เพราะว่าเราอย่าลืมนะ1แทงเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ1แทงก็จะมีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็น1แทง2 damage 2 heal แบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเกิดว่ามันเก่งนะครับ หรือจะเป็น3 damage เลย นี่ก็จะเป็นโอ้โห Stardust แสงจันทร์ Shining Glitter โอ้ไม่มี epic อีกว่ะ <laughs> เฮ้ยเดือดว่ะเดือดว่ะทีมนี้ เขาท่าเหมือนกันนะครับ เป็นไปได้สูงนะครับแบบแต่ว่าจะโดนสาย sup เล่นงานเอาสิเราลืมคิดไป แล้วอันนี้ผมมองว่ามันสลับตัว damage ได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วทีมต่อไปจะเป็นทีมที่ฮิตมากอย่างทีมซีรอนID เนี้ยไม่ได้เซตไว้เราขี้เกียจเซตนะครับ ก็เอาคร่าวๆว่าถ้าใส่แทนนะต้องแทนพวกแสงจันทร์หรือเปล่า เพราะว่าโอ้โหเอาตามตรงทีมบ้าพลังเนี่ยมันเฉพาะทางมากๆนะครับ อาจจะแทนไม่ได้หรือถ้าแทนได้เนี่ยก็ลำบาก ต่อมาจะเป็นการผกผันบ้าง ในเมื่อมีทีมที่แบบโอกาสเป็น meta แล้วเนี่ยมันต้องมีทีมที่โอกาสโดนลดทอนไปด้วย อย่างทีมซีรอนนะครับ ถึงแม้ว่าเพิ่งจะมา ถึงแม้ว่าเพิ่งจะเก่ง แต่ผมมองว่า patch หน้ามันจะเน้นดึงเกมเน้นยื้อกันมากๆ แล้วก็จะอึดทุกคนเลย ถูกไหมครับ ไอตัวใหม่ก็ sup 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 ทำให้ซีรอนเนี่ยมีโอกาสที่จะกระเด็นไปเพราะตีไม่เข้า ดังนั้นก็ต้องระวังทีมตีไวด้วย summon ที่ตัดไปเลยนะครับนะต่อมาเรามาพูดถึงคุกกี้ตัวใหม่อีกหนึ่งตัว ทีมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยผมเอายูนิคอร์นไปแทนในเจ้านักกีตาร์นะ เพราะนักกีตาร์เนี่ยคุณลองนึกดีๆนะครับ มันก็มี skill ที่เพิ่มอัตราการ critical เหมือนกัน แล้วก็น่าจะ combo กับไอ้เจ้าตัวใหม่อย่าง Shining ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ คือไปคู่เลยทำให้ทีมนี้อึดมากๆ โอ้โห อึดซะยิ่งกว่าอึด และผมมองว่าอาจจะได้แค่ทีมนี้ทีมเดียว ถ้าเรามองดีๆอ่ะ Snapdragon แม่งเก่งมากนะเว้ย Snap มันโอ้โห ทดแทนเพียวได้ ทดแทน BTS ได้ และก็ยังเป็นตัวใหม่ หลายคนก็แบบเปิดได้ที่สำคัญเป็นอมตะด้วย ดังนั้นผมเลยมองว่าไอ้เจ้าตัวฮิวตัวใหม่ อย่างล็อกสตาร์ใน patch หน้าเนี่ย จะมีทีมแบบลงล็อกโดยเฉพาะเลย ผมว่าน่าจะเบียด Snap ได้ยากนะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะ มันอาจจะเก่งก็ได้เว้ย แต่หลายๆหลายๆอย่างที่เรามองมันน่าจะสู้ Snap ไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้ามาทีมทรงนี้อาจจะดี หรือถ้าเป็น1แท้งโอ้โห1แท้งเนี่ย ผมพูดตามตรงว่า1แท้งเล่นลำบากนะ patch ถัดไปเพราะว่าตัว sup แม่งเก่งมากๆเลย และ1แท้งถ้า damage ไม่ดีจริง ไม่มีที่ยืน <laughs> มันก็จะเป็นทรงนี้แหละ แค่ว่าสลับตัว heal อ่ะเนี่ยอาจจะมีการสลับไป ถ้าเป็นตัว heal เดี่ยวๆอ่ะสมมติอ่ะมันเป็นตัวเดี่ยวเนี่ย คุณลองนึกสภาพ โดนตัว stun ทีเดียวแตกนะ แตกทั้งทีมนะครับ เพราะว่าตัวเขาไม่มีการ stun แต่กลับกัน Snapdragon มีการ stun ซึ่งผมมองว่าเหนือกว่ามากๆ อันเนี้ยผมว่าน่าจะเบียดในทีม meta หลักๆ ได้ยาก แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ โดยเฉพาะทีม 2 แท่ง2 heal แค่ว่าอาจจะต้องคัดตัวไหนตัวหนึ่งที่เป็น damage เก่าออกไปนะครับ โอเค ทีมคร่าวๆก็มีประมาณนี้ ถ้าใครแบบอยากจะเสริมตรงไหนหรือว่ามีทีมไหนตกหล่นนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเผื่อเราจะได้แบบจัดเลยในวันที่มันมาเผื่อเราจะรีวิวกันถ้าเปิดได้นะครับ วันนี้มีประมาณนี้ ขอให้ทุกคนเปิดได้ไม่เกลือนะ <laughs> สวัสดีครับ